ห้าสิบห้าสิบเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกเนาะ นี่จ้ะไปไปปลูกพริกก่อน เออ <coughs> แล้วก็ปลูกอันนี้หน่อย ปลูกปนปนไปเนาะ ขอบคุณนะคะ นี่จะปลูกตรงนี้ค่ะ ปลูกดินนี่ ปลูกไว้ก่อน เผื่อว่าน้องเขารอด เราก็จะได้เพิ่มจำนวนพริกไปอีกต้นหนึ่ง มันติดในต้นอะโวคาโดติดมาได้ยังไงไม่รู้ ตอนที่ตอนที่เรา เอ่อ รดน้ำแล้วก็เอาพริก เอามือล้างน้ำแบบนี้เออ แล้วก็ นี่ก็จะปลูก ตะไคร้ ตะไคร้โอ้ตะไคร้ปลูกตรงนี้ก่อน ปลูกตรงนี้ ปลูกตะไคร้ก่อน ปลูกตะไคร้ได้นี่ก่อนนะ ปลูกสักสามต้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปลูกตะไคร้ปลูก มะกรูดก็ปลูกไปแล้ว ตะไคร้เพิ่มไปหน่อย ปลูก ดินมันเป็นดินที่เราเอามาใส่ในตะกร้าเนี่ย น่าจะปลูก ปลูกก่อนปลูกก่อนปลูกตะไคร้ก่อน ปลูกตะไคร้ไม่เสร็จทีนะย่า อ้าวเสร็จเรียบร้อย นี่ ดินพวกนี้ดินเผา พวกพวกเศษไม้อะไรพวกนี้ มาปลูก แล้วก็พริกนี้ก็ ปลูกไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อมันติด ติดก็ดีไม่ติดก็ เป็นอันนั้นของเขา แต่ว่าพริกนี่จะต้องเอาอะไรครอบก่อน เพราะว่ามันร้อน ได้เรียบร้อย ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน เนี่ยปลูกง่ายๆค่ะตะไคร้เรา เสร็จเรียบร้อย ปลูกไว้ตรงนี้ว่า วันหนึ่งเราจะได้ กินตะไคร้ต้มยำปลาอ่า โอเค เรียบร้อยก็มาดูกบก่อนบัดนี้ ก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนทุกท่านทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่มาจอดให้แม่ลูกสี่เนาะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ ทุกคนที่อยู่บ้านแม่ลูกสี่ การไลฟ์สดแม่ลูกสี่ ขอจบเพียงพอประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่าน ที่มาให้กำลังใจขอบคุณพี่น่านนะคะ ขอบคุณคุณทรงพล คนอุดร นะคะ แล้วก็ ขอบคุณใครอีกอะย่าน้องคุณนะ โอ้ยมีหลายท่านอ่านไปแล้วเนาะ อ๋อก็วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปังๆกันทุกคนนะคะ หรือว่าจะมาช่วยจับกบ เนาะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนบ๊ายบายนะ วันนี้ปลูกสารพัด อย่างก็ปลูกตะไคร้มั่งปลูกพริกมั่งปลูกอะโวคาโดมั่งนะคะ ก็ สายแล้วค่ะ คุณนายตื่นสายอยู่ฝั่งนู้นค่ะ มันก็ได้เวลาเพราะว่า คุณนายตื่นสายนี่บอกเวลาให้แม่ลูกสี่ตื่นนะคะ ทุกคนตื่นรู้เนาะ